เปิดตัวเลขที่ปุ้มปุ้ยเปกวิน ตั้งแต่คบยันแต่งงานรู้แล้วมีช็อกแน่ ค่อยๆเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันสำหรับคู่รักบันเทิงกวินดูวาและภรรยาสาวปุ้มปุ้ยพันธิพา ที่ตอนนี้กลายเป็นพ่อแม่ลูกหนึ่งกันแล้ว ซึ่งทั้งคู่ต่างช่วยกันเลี้ยงดูลูกน้อย น้องไซอัลบลู อย่างดีเยี่ยม ล่าสุดปุ้มปุ้ยได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการมิสปเรียนเก้า พร้อมเปิดตัวเลขที่เปย์สามีตลอดระยะเวลาที่คบเป็นแฟนจวบจนถึงวันแต่งงานสร้างครอบครัวรวมแล้วไม่ต่ำกวเอายี่สิบล้านจนเกิดวลีเด็ดที่ว่าเราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม ปุ้มปุ้ยบอกว่าเปย์หนักเพราะผู้ชายต้องกินต้องใช้เราก็ต้องใส่ซองให้เขา เดี๋ยวนี้ตัวเลือกมันก็เยอะการแข่งขันมันก็สูงเราไม่ได้ให้ไปทั่วแต่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับเขา ซึ่งกวินเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเหมาะสมที่จะได้ ตั้งแต่คบกันมามูลค่าที่ให้เขาน่าจะเกิน สิบถึงยี่สิบ ล้าน แต่เราเป็นครอบครัวแล้วไงสุดท้ายเราให้ไปเราก็ได้ใช้ด้วยกัน นอกจากจะสายเปย์สามีแล้วสายวีนหนักมากเช่นกัน เพราะบางมุมกวินก็เหมือนลูก และที่วีนหนักที่สุดก็เรื่องของการใช้เงิน เขาเป็นคนใจสปอร์ตมาก เขาสามารถกู้เงินเป็นแสนแสน เพื่อมาซื้อของให้เราได้ feel แบบไม่มี แต่อยากให้เลยไปกู้ ถามว่าใครไปใช้หนี้ให้ บางทีเราก็ต้องไปโปะก่อนแล้วเขาค่อยมาผ่อนคืน เราคล้ายๆกับวลีที่ว่าอัดยายกินขนมยาย ขอบคุณปุ้ยที่มางานปุ้ยและล่าสุดกวินซื้อนาฬิการาคา หกแสน บาทให้แต่ปุ้ยนำไปโพสต์ขายต่อ เพราะต้องการนำเงินก้อนนี้คืนสามี เพราะนี่คือเงินเก็บทั้งหมดในชีวิตของฝ่ายชาย